ห้องเรียนภาษาไทย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับ KruMay ในห้องเรียนภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้มาอยู่กับ KruMay ในเรื่องมาตาแม่เกย ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องมาตาแม่เกย นักเรียนช่วยบอก KruMay หน่อยนะคะว่าชื่อเรียกของสิ่งต่างๆต่อไปนี้ ที่ KruMay จะขึ้นภาพให้นักเรียนนะคะ ว่ามันคืออะไร พร้อมทั้งสังเกตตัวสะกดที่เหมือนกันด้วยนะคะ ช่วย KruMay ด้วยดูด้วยนะว่าตัวสะกดมันคือตัวอะไร อ่านักเรียนดูนะคะ บนกระดาน KruMay ขึ้นภาพอะไรให้นักเรียน อ่าสัตว์ ชนิดนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรคะ ไหนใครตอบ KruMay ได้ ช่วยตอบหน่อยเร็ว อ่าเขาเรียกว่า กระต่ายใช่ไหมคะ กระต่ายสะกดยังไง ช่วย KruMay สะกดหน่อยค่ะ กรออะ กระ ตอ อายอ ตายไม้เอกตาย อีกรอบหนึ่งนะคะ กรออะ กระ ตอ อายอ ตายไม้เอกตาย อ่านว่า กระต่าย เยี่ยมเลยค่ะ มาดูรูปที่สอง KruMay ขึ้นให้บนกระดานนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียนเนี่ย สีเหลืองๆอ่าหลายคนตอบได้แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือ กล้วย กล้วยสะกดยังไงคะ ช่วย KruMay สะกดหน่อยค่ะ กลอ อัวยอ กลวยไม้โท กล้วย อีกรอบหนึ่งนะคะ กลอ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย มาดูภาพสุดท้ายอ่า ภาพนี้เขาเรียกว่าสัตว์อะไรคะนักเรียน ไหนใครตอบได้มั่ง ช่วยตอบหน่อยค่ะ นั่นก็คืออะไรนะ ก็คือ ควายนั่นเอง เยี่ยมเลย ตอบถูกทุกคนเลยนะคะ ควายสะกดยังไงคะนักเรียน อ่ามาสะกดพร้อมๆกันเลย คอ วอ อายอ ควาย อีกรอบหนึ่งนะคะ คอ วอ อายอ ควาย เมื่อกี้สามคำที่นักเรียนตอบไปมีคำว่าอะไรเอ่ยคำที่หนึ่งคำว่าอะไรคะ คำว่า กระต่ายอ่า คำที่สองคำว่าอะไรคะ กล้วยและก็คำที่สามคำว่าควาย KruMay บอกตั้งแต่แรกใช่ไหมคะว่าให้นักเรียนสังเกตตัวสะกด อ่าสามคำนี้มีตัวสะกดอะไรคะที่เหมือนกัน นั่นก็คือตัว ยอยักษ์ใช่ไหมคะสามคำนี้มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันอ่า แสดงว่าสามคำนี้ต้องอยู่ในมาตราแม่เกย ทีนี้เรามารู้จักกับมาตราแม่เกยกันค่ะ มาตราแม่เกย หรือมาตราเกยเรียกได้สองแบบนะคะนักเรียนก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะ ตัวเดียวเท่านั้นจำให้แม่นก็คือตัวยอยักษ์มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและก็คำที่ประสมด้วยสระเสียงยาว อ่านักเรียนรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่ามาตราเกยคืออะไร มาตราเกยก็คือคำที่มีตัวสะกดคือตัวยอยักษ์เพียงตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะมีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาวทีนี้นักเรียนมาดูคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นกันค่ะ อ่าเรามาดูคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง อ่าคำแรกอ่านว่าวินัย วินัย คำที่สองชัยชนะ ชัยชนะ คำที่สามคำว่ามาลัย มาลัย นักเรียนเห็นไหมคะคำแรกคำว่าวินัยคำว่าใน มียอยักษ์เป็นตัวสะกดแสดงว่าอยู่ในมาตราแม่เกย อ่าในนออะยอใน ประสมด้วยสระอะเป็นสระเสียง สั้นอ่าเห็นไหมคะวินัยก็เลยเป็นคำที่ประสมสระเสียงสั้นแล้วก็อยู่ในมาตราแม่ เกยด้วยใช่ไหมคะคำว่าชัยก็เช่นกันชัยชออะยอชัย ชัยประสมด้วยสระอะและก็สะกดด้วยยอยักษ์ อยู่ในแม่เกยเหมือนกันคำว่ามาลัยก็เช่นกันใช่ไหมคะทีนี้ ดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นแล้ว เรามาดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวกันค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรก ไหนใครอ่านได้ ช่วยคุณเมย์อ่านหน่อยเร็ว คำนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรคะ อ่า สะกดพร้อมคุณเมย์เลยค่ะ รอ อางอ ราง ไม้เอก ร่าง กอ อายอ กาย อ่านว่า ร่างกาย คำที่สอง สะกดพร้อมคุณเมย์ค่ะ ปอ รอ โอ ยอ โปรย ปอ รอ อายอ ปลาย อ่านว่า โปรย ปลาย แล้วคำที่สาม สะกดพร้อมครูเมย์เลยนะคะ จอ โอ ดอ จด หอ มอ อายอ หมาย อ่านว่า จดหมาย เห็นไหมคะ สามคำที่ครูเมย์ยกตัวอย่างให้ตรงนี้ อ่า อยู่ในมาตราเกย แล้วก็ ผสมด้วยสระเสียงยาว คำว่ากาย สระอา เป็นสระเสียงยาว โปรยปลาย สระโอ ก็เป็นสระเสียงยาว เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้ครูเมย์มีตัวอย่างคำสามคำมา อธิบายให้นักเรียนฟัง อ่ะ คำแรกตรงนี้นะนักเรียน ครูเมย์ยกตัวอย่างคำว่าเสีย แล้วก็เปีย แล้วก็เขี่ย สามคำนี้นักเรียนคิดว่าอยู่ในมาตราแม่เกยไหมคะ อ่า สามคำนี้ ไม่ได้อยู่ในแม่เกย เพราะอะไรคะ ไหนใครตอบครูเมย์ได้มั่ง อ่า เพราะสามคำนี้ประสมกับสระเอียใช่ไหมคะ ยอยักษ์ข้างหลังเนี่ยคำว่าเสีย คำว่าเปีย และก็คำว่าเขี่ย ยอยักษ์ที่ตามท้ายมาเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะ แต่ทำหน้าที่เป็นสระ ฉะนั้นยอยักษ์ตัวนี้ก็เลยทำหน้าที่เป็นสระเอียนั่นเองค่ะ สามคำนี้ก็เลยไม่ได้อยู่ในแม่เกยนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดีนะ ว่าคำไหนเป็นตัวสะกด คำไหนเป็นสระ ถ้าใครยังไม่แม่นต้องลองฝึกสะกดดูก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าคำไหนเป็นสระ คำไหนเป็นตัวสะกดนะคะ อ่า เรารู้จักคำในมาตราแม่เกยกันแล้ว เรามาฝึกสะกดคำในมาตราแม่เกยกันเลยค่ะ นักเรียนดูคำแรกนะคะ คำแรก อ้อย สะกดว่า อ อ ยอ อย ไม้โท อ้อย อ่านว่า อ้อย อีกหนึ่งรอบนะคะ สะกดพร้อมครูเมย์เลยค่ะ อ อ ยอ อย ไม้โท อ้อย อ่านว่า อ้อย คำที่สองค่ะ อ่า คำที่สอง ขลุ่ย นะคะ สะกดว่า ขอ ลอ อุ ยอ ขลุ่ย ไม้เอก ขลุ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอ ลอ อุ ยอ ขลุ่ย ไม้เอก ขลุ่ย อ่านว่า ขลุ่ย มาดูคำที่สามกันเลยค่ะ คำที่สาม ปลากราย ปลากราย สะกดว่า ปอ ลอ อา ปลา กอ รอ อายอ กราย อ่านว่า ปลากราย อีกหนึ่งรอบนะคะ ปอ ลอ อา ปลา กอ รอ อายอ กราย อ่านว่า ปลากราย เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำแม่เกยอยู่ในประโยค แล้วนักเรียนช่วยครูเมย์หาด้วยนะคะว่ามีคำแม่เกยอยู่ในประโยคคือคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ต้อยมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ อ่านักเรียนสังเกตสิ ประโยคนี้มีคำแม่เกยกี่คำ กี่คำนะคะ มีทั้งหมด กี่คำเอ่ย สองคำนั่นเอง มีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะช่วยครูเมย์ตอบหน่อยเร็วค่ะ มีคำว่า อ่ะ ต้อย ใช่ไหมคะ อ่ะ เราสะกดคำว่าต้อยยังไงคะ ตออยตอย ไม่โถต้อย เห็นไหมคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่เกย คำที่สองล่ะคะ คำว่าอะไร คำที่สองก็คือคำว่า ช่วย ชอ อัว ยอ ช่วยไม่เอก ช่วย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะรู้จักแล้วเนาะว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยก็คือต้องมียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ นักเรียนรู้จักคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยกันแล้ว ทีนี้ KruMay มีแบบทดสอบหลังเรียนมาทดสอบนักเรียนดูว่า อ่าจะตอบได้ไหมว่าคำไหนอยู่ในแม่เกย มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง KruMay มีสามคำมาให้นักเรียน คำแรกคำว่า เยี่ยม คำที่สองคำว่า เย้ย และก็คำที่สามคำว่า เยือน อ่า มีคำว่า เยี่ยม คำว่าเย้ย และก็คำว่าเยือน นักเรียนดูซิว่าคำไหนอยู่ในแม่เกยกันนะ เอ๊ะ แต่มียอยักษ์ทุกคำเลยนะ อ่า ดูดีๆนะคะ คำไหนที่ยอยักษ์ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดคะ อ่า ลองสะกดดูค่ะ คำแรก ยอ เอีย มอ เยี่ยม ไม้เอก เยี่ยม คำที่หนึ่ง มีอะไรคะเป็นตัวสะกด ก็คือมอม้า คำที่สอง นักเรียนดูและก็สะกดไปพร้อมๆค่ะ ยอ เอยอ เยย ไม้โท เย้ย อ่า เจอแล้วใช่ไหมคะ คำว่าเย้ย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ฉะนั้นคำ ที่อยู่ในมาตราแม่เกยก็คือคำว่า เย้ยนั่นเอง ไหนใครตอบถูกบ้างคะ โห สุดยอดเลยค่ะ มาดูคำที่สอง เอ่อ ข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองครูเมย์มีสามคำเหมือนเดิม คำแรกคำว่า ขอ เอีย เขีย ไม้เอก เขี่ย อ่า ดูคำที่สองค่ะ คำที่สอง รอ เอีย กอ เรียก อ่า และก็คำที่สามคำว่า นอ เอยอ เนย ทั้งสามคำที่ KruMay เอามาให้นักเรียนดูวันนี้ ล้วนแล้วแต่มียอยักษ์ทุกคำเลย แล้วคำไหน อ่า อยู่ในมาตราแม่เกย คำไหน ยอยักษ์ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดคะนักเรียน นั่นก็คือคำว่า เนยนั่นเอง เยี่ยมไปเลยค่ะ สุดยอดค่ะ แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าคำในมาตราแม่เกย คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะ จำให้ได้ล่ะ สุดท้ายนี้นะคะ KruMay ก็มีแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ในเรื่องมาตราแม่เกย ที่แจกให้นักเรียนไปแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ KruMay ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า KruMay จะนำความรู้อะไรมาฝากนักเรียน ติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ